สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศยังอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่ได้ออกไปไสครับผมครับ จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนครับพี่น้องเจ็ดเซียนเด้อครับผมเจ็ดเซียนครับบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขของครับพ่อบางพี่ครับพี่น้องเนาะพ่อบางพีพี่ประกายครับผมครับเซียนกระทุ่มแบนปู้ขุนครับไล่เลี่ยงไปเจ็ดสำนักเด้อครับพี่น้องเจ็ดสำนักอาจารย์ลมช่วยครับผมอาจารย์ผู้ครับผมเอาในคลิปนี้ก็พี่น้อง FC ก็จะได้เห็นแนวทางตัวเลขพ่อบางพี่กับเด่นเดินดีพร้อมเด้อครับผมนำเชียร์พารวยเอามาประกบให้พี่น้องเบิ่งพร้อมครับพี่น้องเนาะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมพิเศษให้ครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมเจ็ดสำนักครับนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่และก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมครับที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเด็ดลาวพัฒนาทั้งหมด7สำนักในงวดวันที่ 11 ตุลาคม 66 กันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมเริ่มที่พ่อบางพี่ครับพี่น้องเนาะตัวเด่นเพิ่นเข่าครับผมครับตัวเด่นเข่าแล้วก็มาที่เลข10หน่วยล่างนี่แหละครับผมที่อยากให้เห็น4 5 8กอดข้อกันครับชุดนี้รุดยากได้ครับพี่น้อง10หน่วยบนเพิ่นที่กันเพิ่นกันรุดยากครับผมพ่อบางพีงวดนี้ครับพี่น้องงวดนี้ได้มากครับผม6กับ8ครับ6กับ8เป็นตัวเด่นครับจับคู่ก็จะมี6 1 6 4 6 8 8 1 8 4 8 7ครับ2 4 2 6 2 8กัน72และ76ตัวเน้นมี6 4 6 8 8 4 8 7แล้วก็26 28ครับ10หน่วยบน4 5 8ครับ10หน่วยล่างนี่แหละครับผม8 9 2จำตัวนี้ไว้ให้ดีเด้อครับพี่น้อง8 9 2 10หน่วยล่างครับสำนักต่อมาครับผมพี่ประกายครับพี่น้องเนาะครับวิ่งบน8กับ3ครับผม งวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนกันล่างได้ครับผม1กับ5เน้น5ครับผม เด่นประกบมี4กับ5ได้ครับพี่น้อง4กับ5จับคู่14 15 54 55ครับผมเน้นที่15ครับ3ตัวบนเม็ดเดียว415หลักร้อย4กับ5เน้นที่4ครับผม งวดนี้แถมยิบหาประตูล่างให้พร้อมเด้อครับพี่น้อง หลัก10 8 9 0 3 6เน้น8กับ9หลักหน่วย2 4 5 6 7เน้น4กับ5ครับผม ครับ ตัวนี้รุดยากครับพี่น้องเนาะ1กับ5ต้องมีให้เห็นบนล่างครับผม นี่แหละครับผมพี่ประกายแคปหน้าจอไว้ครับ อาจารย์ผู้ครับผมเลขอาจารย์ผู้ วิ่งลูด8กับ0งวดว่างหันเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมจับคู่8 5ครับ งวดนี้มี0กับ2ครับผมอาจารย์ผู้เน้น2ครับผม2ตัวมี82 80 90 92 00และ02ครับ ตัวเน้นมี82 92 02ครับผม อาจารย์ผู้ครับ อาจารย์ลมโชยครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันเข่าตัวกัน5885ครับผม เด็กคนมีอยู่4หาง งวดนี้ ได้มากขึ้นเด่นบนราง5กับ6นะครับพี่น้อง5กับ6ตัวประกบ3 4 0 1จับคู่60 61 63แล้วก็64 65ครับผมกอดข้อกันมาบ่ครับผม ครับนี่คือเลขอาจารย์ลมโชยครับผม งวดว่างหันเข่าที่5885ครับ เซียนกระทุ่มแบนครับผมเลขวิ่งเดินดีงวดว่างหันมาทั้ง8ทั้ง0ครับผม งวดนี้683ครับพี่น้องเลขเด่นเพิ่น3ตัว805 503 583 069 2ตัวนี่ก็เข้าดีนะครับผมระวังให้ดี80 83 85 46 86และ9 69ครับ กันเบิ้ลวันพุธ5588ครับ ปูขุนครับพี่น้องเนาะวิ่งลูด3กับ7ชุดวิน0 1 3 4 6 7 9 2ตัวบนล่าง0 1 3 0 9 0 3 4 3 6 3 7 เน้นที่ 30 34 37 3 ตัวบน 4 3 7 3 3 7 7 3 4 4 3 0 และ 730 ครับ ผู้หมักที่ 30เด้อครับพี่น้องกับ 34 37 นี่แหละครับพี่น้องเนาะ วนเวียนจับเกี่ยวจับตัดเลนนี่แหละครับผม พ่อสุรินทร์ครับผมงวดว่างหันตัววิ่งพ่อเขาที่0กับ1งวดนี้ได้9กับ0นะครับผม9กับ0ชนกับพอเจริญศิลป์อยู่ครับพี่น้องเนาะ9กับ0 2ตัวบนล่าง 92 93 02 03 ครับผม เน้นที่ 92 93 ครับ2ตัว3ตัวบน 792 793 ครับ แต่ว่าเพิ่นให้หลัก7คือหลักหน่วยล่างได้ครับผม เอาครับพี่น้องแล้วก็จะมีคลิปพิเศษให้ครับผมครับพิเศษให้กับพี่น้อง FC ครับผมเพราะว่าซ่อมเบิ่งก็ถือว่าเดินดีครับผม ครับ เป็นเลขของ พอบางพี่กับ เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะ โฟกัสไปที่892นี่นะครับผม กับ789ชน8กับ9แล้วครับพี่น้อง งวดว่าหันส้น4กับ5มีตัวแปรคือ8ครับผมเลขออก58งวดนี้92นี่ เริ่มที่ น่าสนใจแล้วครับ เอาเดี๋ยว นำเชียร์พารวยประกบให้เราเด้อครับผมครับ เบิ่งในแผ่นนี้เลย ลาวพัฒนาเด่นเดินดีครับผมกับพอบางพี่ เด่นเดินดีเพิ่นได้7กับ8 9ครับผมเพิ่นเน้น7กับ8เด้อครับผมตัวเน้นเพิ่น แล้วก็มาพอบางพี่8 9 2ครับผมจับคู่เลยครับพี่น้องเนาะเก้าหางถ้าเลขเหมือนกันก็จะได้ตัดออกได้78 79 72ครับผม88 89 82 98 99 92ครับผมติด92นี่ครับพี่น้อง ครับนี่ได้อครับพี่น้องลองเบิ่งครับผมพิจารณาเบิ่งเอาประกบให้พี่น้อง FC แล้ว ครับหรือว่าจะรอประกบกับพี่สาวเกาหลีก็ได้เด้อครับผมนี่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผมงวดนี้พี่พรเพิ่นบ่ได้คำนวณให้ครับพี่น้องเนาะครับผมครับ ไลน์เพิ่นบ่ได้อ่านครับผมเก่ามาเชียร์ก็ทักไปแล้วครับผม จึงใดถ้ามาก็จะว่ากันอีกที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะเลขของพี่พร ลาวพัฒนาครับผม แล้วก็ ส่วนลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับครับผมคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับผม ครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่ง 11 ตุลาคม 66สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ